สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะวันนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะ จากปู่ยาเทวดาค่ะ พี่น้องคะในคลิปนี้นะคะ ปู่มีแนวทางมาฝากค่ะ มีเชือกนะคะเพิ่นเอาเชือกมาให้ปู่ขอโชคลาภให้นะคะ พี่น้องคะแล้วก็มีแนวทางจากครูจันทรแล้วก็มี อ่าเลขลับมาฝากด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อซึ่งคนละสายกับที่ปู่ละบอก อ่าในคลิปก่อนๆนะคะ อันนี้เป็นทาง โทรมาจากอันทางอันหนองบัวลำพูว่าซั่นพี่น้องครับแตะกอนเพิ่นอยู่หนองบัวลำพูตอนนี้เพิ่นอยู่กรุงเทพนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ของปู่ยาเทวดาที่ปู่นำมาฝากค่ะสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะปู่
เออจะได้พรเด้อเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกคุณรวย channel คุณรวยมนักคุณสลัดแฟนคลับทั่วประเทศ
ค่ะปู่ การนมัสการค่ะโอ้ยหมู่ว่านี่เขาน่อยเห็นปู่ส่งมาอยู่เขาน่อยอ่าเฮาก็สิได้โทรกลับมื้อนี้ค่ะปู่เพิ่นเอาอิหยังมาเฮ็ดก่อนนะคะปู่คะ
เสียงผูกข้อ
อ๋อค่ะปู่ มาแต่ทางไหนค่ะปู่
ตั้ง แต่คนละหมองอยู่
ก็ละมองค่ะ
อืมก็ตั้ง นี่แม่ตั้งสตึกอยู่ไง
ค่ะปู่
รถ
แถวนี้ที่บุรีรัมย์สุรินทร์นี่บัดนี้ค่ะปู่
เนี่ยแฟนคลับหลายเสื้อแฟนคลับมันโทษมาก เบิ้งบ่ได้เบิ่งหลวงปู่เหรอนี่ว่าเลย
ค่ะ
เบิ่งบ่คันนะเบิ่งบ่คักหรอกว่าซั่น
ค่ะ
เบิ่งจนนอนหลับว่าซั่น
<laughs> เปิดฟังจนนอนหลับบัดนี้ค่ะปู่
นอนหลับคาเลย
ค่ะ
หรอวะ ตัว มีเชือกผูกคอนะ
จ้า
ก็ งามอยู่ดิงามอยู่
ค่ะ
ต้องมึงละแต่ผู้ชาย
เป็นผู้ชายเนาะค่ะปู่
เป็นผู้ ผู้ชาย
ค่ะ
เขียนออกก็
ค่ะ
บ่ได้กักบ่ได้หยังบ่ได้ บอกแก้บอก ที่แต่สิบอกโยม
ค่ะ
โชคได้ลาภด้วย กา ก็มี แปดศูนย์เจ็ดสามตัว
แปดศูนย์เจ็ดค่ะ
เนี่ยที่ผู้จีผู้เจียวผู้บงนี่แน่มันคล้ายๆเลย ไป พิจารณาเบิ่งเนี่ยแบบนี้
ค่ะ
แปดศูนย์เจ็ด ว่า ศูนย์หกอันหนึ่ง
ศูนย์หกค่ะ
เอ๊ะมันเป็นไปแค่มัน คือศูนย์หก
ค่ะ
แปดคือ กำปองเป็นมันมันคือยัง แปดมันเป็นมันมันอยู่ที่เรื่องเนี่ย มันอยู่ล่างมันมันอันหนึ่งมันอยู่ที่อีกมันมันอันหนึ่งอีกเป็นที่ยังสาม
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายรูป น้ำเนาะ
ค่ะ แปดศูนย์เจ็ดกับศูนย์หกนะคะปัว
งามอยู่
ค่ะปัว
ดูมากอยู่ มันถึงกันมีศูนย์คือเนี่ย
ค่ะ
ต้องลองมองเลยที่เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้มาฝันได้มัน
ค่ะปัว
กูจะทอดพอให้มันขึ้น
ค่ะ
ก็ได้มาฝัน นี่มันขึ้นฝัน
ค่ะ
ฝันว่ากูจะทอด เราไปสอนเล็กน้อย
ค่ะ
ด้วย เด็กน้อยนักเรียนนั่นแหละเราไปสอน
ค่ะปัว
สอนเด็กน้อยนักเรียน แต่หมู่ มันสอนเด็กน้อยนักเรียน เลขเราเขียนอยู่ใน อะไรนะเขียนอยู่ใน
กระดานนะคะ
อยู่ในกระดานไหม
ค่ะ
เราตั้งไว้ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขหนึ่ง มาเนี่ย แล้วก็บอกนักเรียนถามนักเรียนนะแล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่นักเรียน เป็นสองว่าท่าน
ค่ะ
เพราะว่าจะเป็นสอง แล้วก็ว่า แล้วก็ สักหนึ่งลงมา นักเรียนว่าสิบสองว่าท่าน สิบสอง
ค่ะ
แล้วอย่าทำนี่นะฝันไม่ได้ฝันหลายฝันแล้วเราสอง สิบสอง
ค่ะ
มันมีมีนึงแหละว่า ครูครับสิบเอ็ดไม่เอาเลยครับว่าท่าน เอาว่าท่าน
เออค่ะปัว
สองสิบสองไม่ว่าท่าน มีสิบเอ็ดที่สองเราเราขึ้นกับเด็กหน่อย
ค่ะปู่
มันเหมือนผู้จันทอดเรา
ค่ะ
ตอนนี้ ยังมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมักบักหนึ่งมาแห้งดิ
หนึ่งหนึ่งบ่ครับปู่
สัก เออเพื่อเพิ่นเป่านี่หนึ่งหนึ่งนี่แหละ
ค่ะ
มันเคยเป่านี่มันก็สี่หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งไปสิแล้วมันเคยเป่า
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งไปสิแล้ว มันเป่าเลยอืม
ค่ะ
พอเพิ่นเป่านี่หนึ่งหนึ่งแล้วปู
ค่ะปู่
มาเป็นหน่อยนะ
ค่ะ อืม ปู่มักตัวใดก็คะงวดนี้ค่ะปู่
ว่าเพิ่นปูมากมากครับ มันก็มีเด่นหนึ่งกับแปด
ค่ะ
หนึ่งกับมานำกันมานำกันก็ได้หรือว่า ตัวใครตัวมันก็มี แปดหกไปสิร้นหกแปดไปสิละ
โอ้อันนี้คือที่ปู่มักงวดนี้นะคะปู่
อืม
ค่ะ
มันมี หกแปด จริงๆละ
ค่ะ
อยู่ในตัวนั้นมันน่ะอยู่ในหกแปด แล้วก็ หกแปดกับเจ็ดแปดไปนี่แหละ
โอ้ค่ะปู่
ที่อยู่ในตำรามันเลย
ค่ะ
ขอไปเด้อโยมตัดออกเด้อ <laughs> ผู้แบบ เบิ่งในตำรานี่ขันสัญจรร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดแต่ว่าร้อยเอ็ดนี่ดังนี่ดีผู้ใดมาขายลอตเตอรี่ผู้เบิ่งบ่มีเลย
ตัวใดดังครับปู่
หนึ่งศูนย์หนึ่งนี่แหละ
อ๋อค่ะ
ร้อยเอ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะ <laughs> ดังครับ
ค่ะปู่
เออร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดแล้วนี่ ยังโบสถ์เพิ่นเนี่ยโบสถ์โบสถ์ไม่ยังโบสถ์ หาเจ็ดหรือหาสามโบสถ์
ค่ะ
แล้วโบสถ์เนี่ยมันเป็นโบสถ์ไหมหอโบสถ์ไหม
อ๋อเป็นเป็นโบสถ์อ๋อเห็นเฉพาะเห็นมันเป็นโบสถ์นะคะปู่ที่มันเป็นเกลียวๆนั่นนะ
เออหอโบสถ์ขึ้นไปทั้งบนเบิ่งได้หมด
อืม
มันเป็นหอโบสถ์เด้เป็นเขาเรียกเป็นหอ
ค่ะ ค่ะ
โบสถ์ของห้องนี่แหละแต่ว่ามันเขาเฮ็ดเป็นหอโบสถ์ได้
อ๋อค่ะ
สร้างมันก็เฮ็ดได้หมดทุกอย่างเนาะ
เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างแล้วเฮ็ดคืออีกต่างหากนะคะปู่
เออเฮ็ดคือ
ค่ะ
เออร้อยเอ็ดมีมีมีสัญลักษณ์คือโบสถ์แล้วบัดนี้
ค่ะ
อืม มันต้องเที่ยวเขา มันยังยิ่งแต่ยังเขาจะว่าฟังหรอกว่าขึ้นไปจังซี่เลี้ยวเบิ่งไสก็ได้หมดเห็นหมด
อืมค่ะปู่
เห็นสนามบินสนามบินร้อยเอ็ด
ค่ะ
เขามีกล้องถ่าย เบิ่งซองเบิ่งไป
โอ้อันกล้องส่องอันทางไกลอิหยังของเขานั่นเป็นหออิหยังประมาณนั้นบ่ครับปู่
เออ
โอ้ก็บ่ทันได้เคยไปจักเที่ยที่ร้อยเอ็ดนี่ค่ะปู่
เอียง เอียงหอแก้วยุ่นอ่าเอียงยุ่น อ่าอ่ามุกดาหารนะ
ค่ะ
หอแก้วก็ซองเมืองลาวดิ
ค่ะ
ซองแล้วก็ดึงภาพขึ้นมาใกล้ๆเห็น เห็นคนลาวต้องแตงต้องแตงเห็นคนลาว
ค่ะ
หาปลาเห็นอาบน้ำคนแล้ว
ค่ะปู่
เออ เคยพาเน่หน่อยตัวกี่บวชเน่หน่อยพอฤดูร้อนหลายตัวกี่ปูบวชด้วยพาไปเที่ยวหันเจอ
ค่ะ
นี่นะก็ก็ ปูเตียวเตียวโบสถ์นี้ เตียวโบสถ์นี้ โบสถ์หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
โบสถ์หนึ่งเนี่ยโบสถ์หนึ่ง โบสถ์หนึ่ง มันก็ต้องหนึ่งหนึ่งนี่แหละ
อืมค่ะปู่
ก็ หนึ่งศูนย์นี่บ่มีแต่ว่าศูนย์หนึ่งนี่มี
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งมี
ก็เป็นหนึ่งหนึ่งกับศูนย์หนึ่งติครับปู่ที่ปู่ตีเอา
เออ
ครับปู่
เตียว ตีบท หนึ่งกับศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
จะ เรียกกันเรียกกันแน่ๆที่ หลวงปู่ไส้มันอยู่หลวงปู่ลำพูมันทั่วมากแล้วดิ
ค่ะ
มันทั่วมาแล้ว
ค่ะ
เอาว่าล่ะ
เอาครับปู่
ศูนย์เจ็ด
โอ้ศูนย์เจ็ดตัวนี้ก็ดังบ่ค่อยนะครับปู่นี่
เตี้ย
ดังบ่ค่อยตัวนี้นะครับปู่
มันว่าอยู่เนาะโอ้นี่ล่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นว่าสามตัวจับเลยว่าซั่น เอิ้นคือว่าบอกเรื่องว่าว่าสิจับหกเจ็ดนำมาซั่นเนาะ มันมันหกกะมาว่าซั่น
ค่ะ
หก ศูนย์เจ็ดเพิ่นว่าสิเขาก็จับเอาศูนย์หกศูนย์เจ็ดเท่านั้นเด้อ
โอ้เป็นอันในในมานี่เป็นหกศูนย์เจ็ดแม่นบ่ครับปู่
อ่า ของของคนละเจ้าเด้
ค่ะ
อืมโทรมาโยมมันอยากให้มันก็โทรมาเล่นน้ำไปซั่นละ
ค่ะ
อืม ใกล้จบไป
พอดีค่ะปู่พอดีเวลาค่ะ
พอดีจะได้ให้พรเพราะว่า เจ้ามันนึงบอกอยู่ อันบอกเน้นๆกันเนี่ยเอาแต่เลขเด้อหลวงปู่เอาเอาโดนได้ว่า
<laughs>
ผู้จังหนึ่งผู้จังหนึ่งก็พอน้ำเนได้หลวงปู่เห็น
ค่ะ
ได้พอดแน่ว่าซั่น
ค่ะ
พอน้ำพาน้ำเจ้าดีเรื่อง เออตะกี้ปู่นี่มันธรรมดาเด้จะเลยได้ครับที่นี่ อ่า หายจากโรคจากภัย เพิ่นใจสายยักษ์เดี๋ยวนี้เจ้าเพิ่นใจว่า
ค่ะ
ปู่ยาเทวดานี่รักษาหมาก็หายแล้ว
<laughs> ค่ะปู่
ผู้ใดเอาหมามาปู่รักษาให้เศร้าเลย
ค่ะ
แล้วก็มีความสุขความเจริญหายโรคหายภัยผู้ใดได้ส่งยาไปผู้เจ้านึงก็ถึงแล้วถึงยาถึงแล้วดีใจหลาย
ค่ะ
ก็ตั้งยังคอยรออีกเดี๋ยวตากแดดก่อน เออแต่มีความสุขเยอะนี่สุขสุขคนมานี่ละสัญจรร้อยเอ็ดระวังเป่านี่ละอาจจะหนึ่งหนึ่งก็ได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะบัว
เออระวังเป่าระวังเป่ากันนะมีความสุขเรื่องแอดมินก็เดินทางปลอดภัยให้กดกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้เด้อญาติโยม
ค่ะปู่สาธุค่ะ
เด้อได้หลายคลิปของอันสรุปก็คือเรียกเสียผูกข้อแปดศูนย์เจ็ดกับศูนย์หกนั่นละ
ค่ะ
นั่นกับสิบเอ็ดสิบสองนั่นละ
ค่ะ
เออเจริญพรเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะอ่าในคลิปนี้เนาะเพิ่นกะมาแตะหมู่บ้านล่ะพี่น้องเป็นเลขเชือกนะคะ พี่น้องคะเชือกก็ได้มาเป็นแปดศูนย์เจ็ดกับศูนย์หกค่ะแปดศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์หกบัดนี้ความฝันนะคะครูจันทรมาเขียนใส่กระดานให้เด็กน้อยนักเรียนว่าซั่นพี่น้องคะหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองนะคะ พี่น้องคะที่เพิ่นเขียนใส่กระดานให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองวันนี้ปูเรามักหกแปดกับเจ็ดแปดค่ะวันนี้ปูเรามาอ่าตีสัญลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะเป็นรูปโหวตนะคะ พี่น้องคะเป็นรูปโหวตค่ะ เราตีหนึ่งหนึ่งกับศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็รับวงในสายนี่กับที่ลงไปคลิปก่อนเนี่ยเป็นคนละสาย สายนี้เป็นผู้ชายสายแรกเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ พี่น้องคะงวดนี้เพิ่นให้มาหกศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางนี้นะคะ ที่ปู่ยาเทวดาเล่านำมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะเด้อสำหรับแนวทางมื้อนี้ที่ปู่ยาเทวดานำมาฝากค่ะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุคนพิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบแนวทางชุดนี้ของปู่ยาเทวดา พี่น้องอย่าลืมอ่าหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะผู้ละใบสองใบห้าเทียมมีโชคไปนำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางช่องกะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณขอบคุณปู่ยาเทวดาค่ะ เอาไว้พอกันไหมกับแอนในคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ